สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมายำวุ้นเส้นเนาะ ได้กินเมินละจะยำวุ้นเส้นให้สามีเนาะ อันนี้ก็หั่นหอมแดงก่อนเจ้า เสร็จแล้วก็หั่นใบตั้งโอ หรือว่าใบขึ้นช่าย มันห้องอะไรเนี่ย เออนั่นแหละ ซิลารีของฝรั่ง ใบตั้งโอของฝรั่งอ่ะเนาะ แล้วก็มะเขือเทศเจ้า แล้วก็มะนาว สมศรีจะหั่นเครื่องไว้ก่อนเนาะ ยำวุ้นเส้น อันนี้พริกเจ้า สมศรีจะใส่ถ้วยไว้ต่างหากเนาะ เพราะคุณสามีไม่กินเผ็ด สมศรีต้องทำให้คุณสามีก่อน พริกจะใส่ถ้วยไว้ก่อนเจ้า อันนี้ก็ต้มเส้นเจ้า วุ้นเส้น ต้มก่อน ให้วุ้นเส้นสุกก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ใส่หมูเจ้า หมูสับ แล้วก็ใส่เห็ดกับ กุ้ง อืม ก็ต้มให้มันสุกเลยเจ้า เสร็จแล้วสมศรีก็จะปดลงมา แล้วก็ เปิดน้ำเย็นใส่เจ้า สมศรีจะล้างน้ำเย็นน่ะ วุ้นเส้นกับ ทุกอย่างที่สมศรีเอาไปต้มตะเกียนเนาะ สมศรีก็จะมาล้างน้ำเย็นเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องที่หั่นไว้ตะกี้เนาะ ลงในหม้อ ถ้ากลนกันในหม้อมันจะสะดวกกว่าเนาะ สมศรีก็จะใส่น้ำปลาสูตรไผสูตรมันเนาะ อันนี้น้ำตาล น้ำตาลก็หมดบ้านพอดีลืมซื้อตะกี้อ่ะ ใส่ชูรส ใส่น้ำกระเทียมดองเจ้า ใส่มะนาว สูตรไผสูตรมันของกินล้ำอยู่ที่คนมักเนาะ อันนี้สมศรีก็ใส่พริก อันนี้สำหรับคุณสามีกันเนาะ เดี๋ยวของสมศรี สมศรีจะใส่พริกต่างหาก จิ้มแล้วโอเค อร่อยแล้ว สมศรีจะใส่จริงๆเราจะใส่ซอสพริกเนอะ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศอะแต่สมศรีมีซอสมะเขือเทศ ซอสพริกเนาะ แต่ว่าจะซื้อกะมันได้ซื้อสักกำ สมศรีจะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเจ้า หรือว่าให้มันมีสีสันสวยงามเนาะ แล้วมันก็จะจะแด มันกินมะเขือเทศอ่ะ มันจะลำอ่ะ บอกไม่ถูก ใส่ซอสมะเขือเทศ หรือว่าซอสพริกก็ได้ แล้วแต่ ถ้าไผ่มีก็ใส่ซอสพริกเจ้า อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ อันนี้ของคุณสามีเจ้า
ยำวุ้นเส้น อันนี้ของสมศรีใส่พริกหนักนั่นของคุณสามี อร่อยไหม
Mm.
You taste already เหรอ
You want to taste?
ซื้อเบียร์ให้แต่ว่า Why you not eat the bone? You have bone here. But sit down, sit down.
สีผมใหม่ New color hair.
For you?
ผู้สามียังไม่รู้เรื่องเลย
Funny color. Have a, have a little bit red inside.
Yes. นี่เหรอ สีผมใหม่ New color.
Have many color.
<laughs> Yes, I know, because you white have อะไรวะ color white hair now.
Yes.
โอนเลยดีละ
Mm-hmm.
อร่อยไหมยำวุ้นเส้น
Yes, tastes good. อร่อย อร่อย
อืม You okay?
Mm.
Yeah, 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 I know. ไอหมู Say thank you, thank you all the time. เดี๋ยวมากินกำกันลูก You want to taste ไหมไหม
More strong, huh?
อืม Not too much.
You not put chili in mine? Yeah, a little bit.
Put little bit. You can test for mine if you. Not so hot. ให้ไหน
Also good.
You can eat with me if you want.
This is also good. I can eat.
เอา เชื่อไหม
Mm-hmm.
Can put together if you want.
No, yours a little bit too hot.
เออ <laughs>
Who are you fighting with before?
Just talk with sister about it.
Mm. You drink or you work or what do you do?
He fighting me. You just give money for that, give money for that. You just there. You don't know he come every day ask for two hundred, two hundred. I say, and why you tell me? Because if you tell me, I just tell you forgive him, give him. If you keep quiet and you fighting with him together, then I don't know nothing. I just say that. You know how to give him.
two hundred every day, that's how much? six thousand in one month. That's fifteen hundred krona.
Yeah, that's why.
That's not so much for living.
เอาไอ้ห่านี่
What do you think?
Too much for that. Then he drinking too much.
Too much. Mm.
And he not do nothing.
<coughs> You not do any work.
เอาอู้โทรศัพท์กับพี่สาวแกได้ยินสมศรีเป็นคนเสียงดังเนาะแกก็ถามมึงทะเลาะอะไรกันได้ทะเลาะอู้เรื่องลุงเดชลุงเดชมาเบิกสตางค์เลย <laughs> จะเฮอลุงเดชเลยละห้าหกพันกับคุณสามีอะสมศรีว่าเฮ้อเฮ้อนักแล้วมันกินเหล้าแล้วมันยากการมันยากอย่างมีสตางค์มันกินเหล้าอย่างเดียวลุงไงน่ะอู้กับคุณสามีก็ใจขึ้นนะมะ <laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์สมศรีเจมเนอร์ขอบคุณเจ้า